อืม สวยวายหนึ่งตัวครับผมไหลต่ออย่างนั้นแหละสิบสามบาทยังไง บึ้มโอ้โหไม่หกสิบแล้ว โอเค combo นี้เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะ
Yeah.
bet สิบ บาทไปเลยแล้วกัน
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
scatter สามตัวครับผม
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know.
เรียบร้อยมา
Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends.
บึ้ม เปิด แรกเป็นเปิดที่สวยมาก
I don't really understand myself. I don't really understand, need help.
ตามด้วยเปิดสองมา
I don't wanna be left on the shelf.
แล้วไหลสวย ครับผมแล้วเมื่อ ไหร่วายจะขึ้นเนี่ย
Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
ถ้าตัวนี้แตกนี่วายมาเลยนะ ยังไงน้ำเงิน
I'm alone, I'm alright.
น้ำเงิน ไม่ออกนะครับผมมาดู
It's so cold.
นั่นไง
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาว YouTube ท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมบักหยอง พาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมสาวถ้ำนั่นเองนะครับผมดูในทุนหนึ่งร้อยอีกแล้วนะครับผมท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวจะไปวัดสุดเลยแล้วกันนะฮะที่ bet ห้านะก็ดูนะทุนแค่หนึ่งร้อยนะก็ดู ได้ไม่ได้ก็ต้องลุ้นกันข้างหน้านี่แหละก็ดู มาหน้าม่วงเข้าก่อนเลย สวยอย่างนั้นแหละก็ดู แล้วเคด้วยมาอย่างนั้นแหละยี่สิบสี่บาทนะฮะโอ้โห โอ้โหเคด้วยแถวแรกไม่มีคนดู ผมว่าเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะ <laughs> โอ้โห อืม สวยวายหนึ่งตัวครับผมไหลต่ออย่างนั้นแหละสิบสามบาทยังไง บึ้มโอ้โหไม่หกสิบแล้ว โอเค combo นี้เจ็ดสิบเจ็ดบาทนะฮะ bet สิบบาทไปเลยแล้วกัน scatter สามตัวครับผม เรียบร้อยมา บึ้มโอ้โหเปิดแรกเป็นเปิดที่สวยมาก ตามด้วยเปิดสองมา แล้วไหลสวยครับผมแล้วเมื่อไหร่วายจะขึ้นเนี่ย ถ้าตัวนี้แตกเนี่ยวายมาเลยนะ ยังไงน้ำเงิน น้ำเงินไม่ออกนะครับผมคุณดู นั่นไงน้ำเงินไม่ออกถ้าออกนี่ไหลเลยนะ สวยยูคนดูนะฮะเปิดแรกมาได้สามร้อยหกสิบสี่บาทเลยนะครับผมคนดู ก็ถือว่าได้ครับผมสาวถ้ำนะฮะ แม่สาวนาเกลือ โอ้โหสแกตไม่สามขาดเป็นตัวเดียวได้ฟรีในวีอะคนดู บึ้ม สามร้อยยี่สิบเจแถวสองบมี จะเลื่อนละ แล้วจังหวะนี้ยังไงอะคนดู บึ้มโอ้โหโอเคสวยเลยเนี่ยฮะคนดู ยาวๆดีครับสำหรับฟรีเกม ยาวๆนะฮะก็ดูแล้วจังหวะนี้ ไม่สามสิบหกบาท แม่อีกสิบห้าบาทได้หนึ่งพันนะ โบะสวยแปดสิบนะ แม่วายสองตัวนะเนี่ย <laughs> ก็วายเลยแหละ คูณยี่สิบสองแล้วด้วย เหลือสามฟรีนะครับผมดูเคด้วยมาสวยหนึ่งร้อยเก้าสิบสองแล้วสิบบึ้มสวยอย่างนั้นแหละ บึ้มอีกชิวๆไปคนดูช็อตนี้ โอเคนะ สองคอมโบ ฟรีเกมแตกไปแล้ววันสามมาคนดูสวยจัด แล้วมันชิวไงจังหวะนี้แล้วมันชิวไง คิวโอ้โหวายสามตัวคนดูรอชมเลยช็อตนี้บึ้มโอ้โห เข้าสูตรเป๊ะๆนี่สูตรมั่วดิคนดู <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับผมคนดูฟรีเกมสวยๆนะครับผมจบไป สองพันสี่ร้อยนะคนดูกำไรเรียบร้อยนะคนดูวันนี้ก็ ทุนแค่หนึ่งร้อยนะสำหรับสาวถ้ำก็ได้กำไรเฉยนะก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับผมก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับหรือค่ายอะไรก็คอมเมนต์มาละกันนะครับผมเดี๋ยวผมไปลองให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้เลยละกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.